สวัสดีครับพี่น้อง ฮอดนาแล้วครับวันนี้ โอ้ ฮอดนาแล้ว โอ้ อันนี้เราไถ ไถครับ ไว้ถ้าปลูกหญ้าครับ นี่เด้ เถียงนาแหม โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง สุดยอดเลย พอดีเพิ่นเอาอันนั้นมาลง เอาดินมาลง บ่ให้น้ำมันท่วม นี่ เถียงนาครับ ยอดบักพร้าว โอ้ย เข้าล้มเบิดแล้ว <coughs> ปาด เข้าแหม ล้มเบิดเลยพี่น้องครับ โอ้ ได้ใส่รถเกี่ยวครับนี่ แนวนี้ <coughs> โอ้ มันงามคัก เข้างามคัก ล้มเบิดเลยครับนี่ อู้ ไฮ่ล่างๆ แฮงงามคัก โอ้ บ่ได้การครับพี่น้องแนวนี้ <coughs> เนี่ย เถียงแอ้มแล้วๆ ครับ ไปเบิ่งเพิ่นเลื่อยไม้ นี่อ่ะ <coughs> พู้นงัวเฮาอยู่พุ้นพี่น้อง งัวเฮาอยู่ไกลพุ้นครับ พุ้นนะ ฮะ ป๊าด นี่ ฝั่งนี้บ่ได้แอ้มบ่พ่อ มันสิเอาตะไคร่ใส่ อ๋อ นี่ <coughs> พอดีพ่อลาวเฮ็ด อ๋อ นี่ ต้นมะพร้าวกลับขึ้นมามีชีวิตอีกแล้ว เกือบมันได้ตัดถิ่ม แม่น ตอนแรกมันสิตายเลย โอ้ย นี่พี่น้องครับ เถียงนาน้อย ต้นนี้ได้ตัดออกครับ ต้นขี้เหล็ก เถียงนาน้อย โคตรเท่เลย แล้วเพิ่นสิต่อมุงออกไปทางข้างอีกครับ เป็นแบบนี้ล่ะ แต่ว่ามุงออกไปอีก นี่ ป๊าด มึงใหม่ <coughs> กองฟืน แล้วก็ไม้ นี่ครับ พาพี่น้องมาอัปเดต <coughs> บักสีดาก็เป็นฮอดหมากแล้วบัดนี้ เสาที่เฮาซื้อมา เฮาว่าสิล้อมนะครับ ล้อมบริเวณที่นี่ล่ะ เดี๋ยวค่อยล้อมก็แล้วกัน พุ้นน่ะ กองฟืน ไม้ขี้เหล็กกับไม้หยังนี่พ่อ ไม้พอก
พอกก็ต้นหนึ่งเฮ็ดไม้พอก พวกมันก็มีแต่ไม้กุง
ครับ
ได้เฮ็ดอยู่ต้นหนึ่งไหม
นี่
ก่อกัน ขอน้ำมันดอกอัน ก่อกันมันว่า โอ้ย บ่ไม่ก่อกันอย่าว่าบ่ดีได้ไหนมันเพิ่นว่า กันได้หมดปอบมันเพิ่นว่า
น้ำมันไหลบ่นี่พ่อ
โอ้ย มันไหลน่ะ
แต่ว่าบ่ได้เปิดบ่ นี่ครับ โซลาร์เซลล์ พลังงานแสงอาทิตย์ ฟืบ ข้างบนนะครับ แผงเดียว แผงใหญ่ พ่อล็อกไว้บ่ โอ้ อ๋อ อันนี้ฐานเพิ่น ย่านลมพัดเพิ่นเฮ็ดเป็นตอม่อปูนนะครับ สี่อันเลย เดี๋ยวอนาคตเฮาก็สิยับแผงนี้มาใส่มุมนี้ แล้วก็ใส่อีกแผงหนึ่งได้เลย ใส่อีก ได้อีกสองแผงเลยครับ หรือบ่ก็ออกเชื่อมออกมาอีก ใส่สามสี่แผงได้เลย ใส่ไฟอยู่เถียงนานี่ได้เลยครับ แก้วต้นมะพร้าวที่พี่น้องมันผู้ใดติดตามนะครับ คืนมาแล้วครับ <coughs> ต้นมะพร้าวคืนมาแล้ว แม่น เกือบ เดี๋ยวไปเบิ่งคอกงัว ป๊าดโธ่ ฝุ่นไหมครับ นี่แล้วครับ หลักสำคัญเลย เอารถมา ไว้ถ้าแก้ฝุ่น นี่แหละครับ ใส่พั่วตักขึ้น รถมันเป็นรถดำอยู่แล้ว นี่ ฝุ่นนะครับ ขี้งัว ขี้งัวนะครับ ฟืบอยู่นี่นะครับ พี่น้อง นี่ ได้การเลย เพิ่นต้มหยัง <coughs> เพิ่นต้มไข่ <laughs> โอ้ เพิ่นต้มไข่ครับ พี่น้องครับ เดี๋ยว อนาคตข้างหน้าไก่ก็สิได้มาอยู่นานะครับ ต้มไข่ต้มไข่ ต้มไข่ ไข่ไก่ดิ ไข่ห่างๆ นี่ครับ ได้การเลยบรรยากาศ โอ้ย นอนเว้นนี่ติ <coughs> นี่พ่อเราไปต่อนั่นแล้วไปต่อน้ำ มาใส่ แดดจะสิออกดีมันยังแล้วน้ำ ระบบน้ำว่าท่านนี่เฮ็ดได้ครับนี่ละเกี่ยวเขาแล้วเดี๋ยวให้เพิ่น เอาเสามาตั้งให้เฮ็ดเป็นท่อน้ำ ใส่จัก ถัง 2,000 ลิตร
แม่นว่าต้องใช้แล้ว
นี่ มาแล้ว เปิดซื้อ
แดดดีเลย
งานแดดสิโอ้ยไหลดีเลย เปิดสวิตช์แล้ว น้ำก็ไหลนะครับ
ลมน้อยเนาะ
ลมเด้มึงตะลมเนี่ย ลมบึมบึมอยู่ ปึ๊บมึงเขาครับ นี่ ฝุ่น มันอยากมีฝุ่นเนี่ยจักหน่อย
แผงเดียว
แม่นแผงเดียวแต่ว่าแผงอัน แผงใหญ่ ใส่แผงใหญ่เลย เบิ่งน้ำครับป๊อดตันตันโตเบิ่งน้ำ ป๊อด อันนี้แค่แผงเดียวเลยครับพี่น้องครับแต่ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วนี่ นะ แต่ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วนี่พี่น้องเบิ่งทีละพลังงานฟรีนะครับนี่ น้ำฟรีไฟฟรีนะครับ
มันบ่ เอาลงทุนมาจากบาทครับ
เจาะ ได้ประมาณ10 ปีแล้วมั้งเจาะบาดาลแล้วก็บ่ได้ใส่อีกเพิ่งสิมาซื้อแผงใส่นี่
เอาแค่ระบบมัน
แม่นเจาะบาดาลนี่ตั้งแต่เลี้ยงหมูตั้งแต่เถียงนาเก่าพุ่นน่ะนี่ห้อยปูน
อ๋อที่ว่าเป็น
แม่นแล้วก็
หมู
เลี้ยงหมูแล้วก็เจ๊งไง <laughs> ป๊อดบ่แม่นไหลควายเด้อนี่แม่อันนี้ท่อจักนิ้วนี่
ทอมันไงทอมันไงทอนิ้วเฮ้ยบ่แม่น
2พุ่นแล้วนี่
สอง บ่นิ้วกับนิ้วครึ่ง นิ้วครึ่ง
โอ้ ไหลแห้งเลยครับตรงเนี้ยมัน
ขายทอมาก่อน
เดี๋ยวเลยวะ
ขายมาก่อน ทอ
เนี่ยครับแป๊บเดียวกะ
ที่เต็มเลย
สิเต็มแล้ว แป๊บเดียวแล้ว
โอ้พลังงานฟรี
เนี่ย
ต้นไม้เอาหอดคนชมนะครับ
นี่
บอนไซคนชม ยางนาใช่ไหมครับ
แม่นเพิ่นกล้าไว้เพิ่นสิปลูกนี่ล่ะแล้งนี่ล่ะ
ยางนานะครับ ยางนา
อย่างหน้าเนี่ย ต้นหมาก เนี่ย สิปลูกนะครับป๊าดน้ำขึ้นไหลดีแท้วะ แดดดีเลยแดดฮ้อนแห้งฮ้อนเท่าใดแห้งไหลแห้ง โอ้ก็เย็นแท้น้ำไหม
โอ้น้ำไป
โอ้ เย็นครับโอ้ แจ๋วเลย ปาดโถ เป็นไดเฮา ต่อขึ้นไว้ทั้งถังเนาะ คันสมมุติเฮ็ดถังไว้นี่เนาะ เฮ็ดถัง เอาบักรุ่น 2,000 ลิตรเลยเหรอ ถัง ต่อขึ้นจัก 4 เมตร 5 เมตร
เอาไว้สำรอง
แม่น ไว้ทับ ไว้ถ้าหดผัก ยามใส่ยามคืนเด้ เดี๋ยวเพิ่นสิเฮ็ดห้องน้ำไว้หั่นนำ เอา
สูง
แม่น แรงน้ำดันพุ่นให้มันส่งขึ้นมาฮอดพุ่น อยากเฮ็ดอันนั้นไหม อยากเฮ็ดอันให้
อันนั้นเสาน่ะกล่องโฟมในแดงเนาะ
แม่น <laughs> แม่น กล่องโฟมในแดง เอามาอะแดปใส่ครับ อันนี้เสาเถียงเก่านี่ครับ เสาเถียงเก่าไว้ถ้า
มีไว้เนาะเถียงเก่า
เถียงเก่าสิอยู่ตำแหน่งนี่แหละ แล้วก็ต่อเถิบลงมานี่เป็นคอกหมูอยู่นี่ แต่ก่อน ม้างออกกะยับออกมาอีก มาไว้นี่ นี่ครับพี่น้องเฮา เถียงนาก็เสร็จสรรพแล้วเรียบร้อย แม่นเพิ่นสิต่อออกมานี่ แม่นบ่แม่ ต่อข้างๆ นี่
ต่อหั้นแล้วก็สิ เสาหนึ่งนี่ก็สิมานี่
ต่อทางหน้าอีกพร้อม โอ้
คักเลย
ครับ โอ้ ส่ำเฮือนน้อยหลังหนึ่ง
เฮือนน้อยแล้ว
บัดนี้ก็จั่งสิปลูกต้นไม้ต้นไหลตัวบัดนี้
ปลูกต้นไม้ทีหลัง เฮ็ดอันนี้แล้วก่อน
โอ้ อันนั้นกอไผ่พ่อเอามาปลูกบ่นั่น สองตอน โอ้ ไว้ถ้าเลี้ยงไก่ใส่หั่นล่ะครับ พุ้นกอไผ่น้อย ทั้งตัวนะ ต้นข่าป่าข่าน้อย เสา นี่ครับ มะกรูดรอดอยู่ดอกนี่ คันโดนไปจักหน่อยนี่ นะครับ เอาพี่น้องเฮา สำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้ว พ้อกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมครับ พาพี่น้องมาเบิ่งอัปเดตอยู่นาครับ ประมาณนี้นะครับ เขาก็ล้มลุมไง <laughs> สวัสดีครับผม